สวัสดีค่ะก็ตอนกลับนะคะเข้าสู่นะคะเดือนนะคะเมษายนนะคะสําหรับเดือนนี้นะคะก็จะเป็นเดือนที่ดีมากๆเลยเพราะว่าเราจะเป็นเดือนที่มีเรื่องราวของการเฉลิมฉลองปีใหม่ไทยคือวันสงกรานนั่นเองนะคะแล้วก็มีวันจัก,กรีที่เราเนี่ยจะได้ลระลึกแล้วก็น้อมถึงพระคุณนะคะของรัชกาลที่1นนะคะในการสร้าง สร้างกรุงเทพมหานครแล้วก็เริ่มต้นยุครัตนโกสินของเราค่ะแล้วก็ขอให้เราทุกคนนะคะมีแต่ความสุขแล้วก็ความชื่นมื่นในช่วงเดือนเมษายนถึงแม้จะร้อนนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเต็มไปด้วยความสุขใจเย็นใจนะคะทุกอย่างก็จะดีค่ะสำหรับเรื่องราวของความรักนะคะก็จะมีในคลิปนี้นะคะแล้วก็คนที่ได้รับของรางวัลก็ยินดีด้วยค่ะแจกไปแล้วนะคะของเดือนมีนาคมส่วนเดือนเมษายนก็ กดติดตามนะคะเดี๋ยวจะมีของรางวัลมาแจากเป็นจี้มงคลแล้วก็หินมงคลแล้วก็เป็นแบบของมงคลต่างๆนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เลยก็ซื้อได้ค่ะในราคาพิเศษนะคะขอโปรโมชั่นนะคะ299บาทต่อคำถาม6ข้อลาย ID ของเทพิดาพยากรก็ไลามาตามที่เราขึ้นให้นะคะ รวมไปถึงนะคะคนที่ต้องการติดตาม Facebook ของเทพิดาพยากรนะคะก็ติดตามได้เลยค่ะก็จะเป็น Facebook เทพิดาพยากร์อุมาวดีสิริอักษรนะคะเดี๋ยวเราจะมีการอัปเดตข้อมูลที่จะให้ประโยชน์แล้วก็สาระค่ะสำหรับความรักนะคะไม่ว่าเราเนี่ยจะแบบว่าเจอในสถานการณ์แบบไหนนะคะจะร้อนหรือเย็นหรือว่าเป็นสุขขอให้เรารับได้แล้วก็พยายามทําให้ดีขึ้นในทุกสถานการณ์นะคะแล้วเราจะรู้สึกว่าเออทุกสถานการณ์ของเรา มันก็จะมีแต่ความสุขแล้วก็ความร่มเย็นนะคะมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามานะคะแล้วก็ขอให้นะคะเรามีแต่ความสุขแล้วก็มีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามานะคะแล้วที่สําคัญที่สุดนะคะทุกคนจะต้องแบบมีขวัญแล้วก็กําลังใจในทุกสถานการณ์ไม่ว่าเราจะอกหกักไม่ว่าเราจะเสียใจไม่ว่าเราจะสูญเสียคนรักหรืออยู่ในภาวะที่เรารู้สึกว่าเราแย่เราเครียดกับชีวิตถ้าเกิดว่าเรามองโลกให้ดี ต่อให้สิ่งที่เกิดขึ้นรอบด้านของเราไม่ดีเราก็ยังรู้สึกว่าเรามีกําลังใจแล้วก็สามารถที่จะต่อสู้ไปได้ช่วงนี้มีเรื่องเครียดเยอะนะคะเราก็ต้องยิ้มรับนะคะกับทุกสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นแล้วก็มีแต่เรื่องราวที่มีแต่ความสุขนะคะคือความสุขของเราอยู่ที่เรามองค่ะไม่ว่าเหตุการณ์จะเลวร้ายแค่ไหนขอให้เรามองโลกอย่างสุขมองโลกอย่างบวกนะคะอย่างก็จะไปได้ด้วยดีและที่สําคัญก็คือว่า คนเรานะคะถ้าเราทําดีแล้วความดีจะตอบแทนเรานะคะขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขแล้วก็รับฟังคําทํานายรวมไปถึงนะคะคําพยากรณ์ดีๆนะคะจากคลิปของเทพพิดาพยากรณ์นะคะแล้วทุกอย่างมันก็จะดีแล้วก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นได้ค่ะขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็มีความสุขนะคะไปฟังคําทํานายดีๆกันเลย วันนี้เราก็จะมาแนะนําหินนะคะก็มีนะคะนี่ก็จะเป็นนะคะตาเสือน้านมนะคะก็จะเป็นหินที่ให้มงคลในเรื่องราวของนะคะเขาเรียกว่าความขจัดค,ความไม่ดีออกไปนะคะความั่่ร้ายออกไปประมาณว่าตาเสือแล้วคะ่ะแต่ว่าเป็นตาเสือที่สวยเห็นไหมคะจะเป็นสีน้ํานมก็จะหารยากหน่อยนะคะก็ถ้าเกิดว่าชอบในเรื่องราวของนะคะ หินประเภทเดียวกับเพชรหน้าท่างนะคะเหล็กไหลหรือว่าหินประเภทที่ว่าทำให้เรารู้สึกว่าเออเรามีกำลังวังชาแล้วก็ขจัดในเรื่องราวของความที่แบบเลวร้ายออกไปแล้วก็สิ่งที่ชั่วร้ายออกไปนะคะเป็นตาเสือเนี่ยก็สามารถที่จะสั่งซื้อกับเทพิดาพยากรได้นะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะแบบได้ฟรีเลยอะไรเงี้ยก็กดติดตามคลิปนะคะเราก็จะเอามาแจกกันค่ะนี่ และอันนี้นะคะก็จะเป็นนะคะหยกนะคะหยกเนี่ยก็จะให้ในเรื่องราวของนะคะความอายุวัฒนะโดยมากจะเป็นหยกเขียวแต่น,นี้เป็นหยกหลักสีเห็นไหมคะก็จะเหมือนกับเอ่อไหมห้าสีก็เหมือนจะเหมือนกับคอสเนี่ยค่ะก็คือเหลืองก็จะให้โชคลาภนะคะน้ําตาลแดงก็จะให้ความมั่งคั่งเห็นไหมเหลือง<ม>นี่ก็จะให้โชคลาภอุดมสมบูรณ์แล้วก็ให้นในแง่ของขาวความรักอันบริรสุทธิ์เห็นไหมคะก็จะเหมือนกันก็จะมีหลายสีนะคะก็จะ จบในเส้นเดียวเลยทั้งสุขภาพการงานการเงนินความรักอันนี้ก็จะสวยค่ะคือเขาจะร้อยประมาณว่าแต่ละสีอะค่ะก็จะคือเอาเป็นแบบประมาณหลักสีนะคะจะช่วยทําให้เราเนี่ยสมหวังแต่ละเรื่องนะคะก็จัดไปค่ะเป็นโปรโมชั่นนะคะราคา400บาทเท่านั้นเองนะคะส่วนอันนี้นะคะก็จะ แต่และเส้นจะไม่เหมือนกันนะคะตาเสริน้านมเส้นนี้นะคะก็หลักร้อยเส้นนี้ก็ประมาณห้าหกร้อยนะคะก็สามารถแชทมาหากันได้คือแต่และเส้นเนี่ยจะไม่เหมือนกันโปรโมชั่นก็จะไม่เหมือนกันนะคะดังนั้นเวลาที่เราของมาโชว์เราจะบอกไว้เลยว่าเออเส้นนี้เท่าไหร่และจะมีเส้นที่คล้ายกันก็จะราคาลดหรือราคามากกว่าแลแ้วแต่ความสวยงามแต่บอกเลยนะคะว่าหินของเทพิดาพยากรเนี่ยสวยงามทุกเส้นค่ะ,ะเดี๋ยวเราไปฟังคําทํานายกันเลยนะคะ ค่ะก็มาถึงคำทำนายนะคะใช้ m e d i e ว a ลนะคะทาโร่คือกล่องไพ่ก็จะแบบออกแนวแบบนี้นะคะคือกล่องไพ่ก็จะแบบเหมือนกับประมาณว่าเราใช้งานมานานแล้วนะคะก็ของอิตาลีนะคะคือก็ไม่เคยเอาไพ่อันนี้มาดูนะคะก็เลยแบบมาดูออกสื่ออย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่าออกคลิปออกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเก็บไว้ในกระเป๋าเพาไพ่ค่อนข้างเยอะ ก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะเป็นมัตติวอลนะคะนี่แมตติวอลนี่ mm hmm. ก็จะมีความสวยงามนะคะ mm hmm. ก็คือหลังไพ่ก็ประทับใจแล้วค่ะก็คือจะเป็นสีแดงออกน้ำตาล mm hmm. เดี๋ยวดูนะคะว่าดวงคุณจะเป็นยังไงนี่ mm hmm. เดี๋ยวเราดูกันค่ะ mm hmm. เรามาเรียงไพ่นะคะ วิธีการเรียงไพ่นะคะเราก็สามารถที่จะเรียงได้หลายรูปแบบนะคะก็คือเราจะสามารถเรียงเป็นสเตปแบบขั้นเป็นไดแบบนี้ก็ได้อ่ะเรียงแบบว่าสวยๆงามๆอย่างนี้นะคะนี่โอเคค่ะไปดูกันเลยนี่อย่างนี้ก็ได้อ่าตัวคุณนะคะช่วงนี้คุณก็จะมีปัญหาที่แบบว่าต้องถาโถมต้องทํานู่นทนํานี่คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าตัวคุณช่วงนี้จะแรงชัดจัดเต็มในหลายๆเรื่องนะคะแล้วก็ตัวคุณจะทําอะไรก็ตามในหลายๆเรื่องช่วงนี้เนี่ย จะมีอะไรที่แรงชัดจัดเต็มแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออความแรงชัดจัดเต็มของคุณเนี่ยก็จะสามารถทําให้เกิดเรื่องราวดีๆขึ้นมาได้นะคะแล้วก็จะมีเรื่องราวที่ดีๆแล้วคุณก็จะสามารถที่จะขจัดปัดเป่าเรื่องราวต่างๆไปได้นะคะแล้วตัวคุณก็จะค่อนข้างดีนะคะดังนั้นเนี่ยในเรื่องราวของนะคะ ตัวคุณเนี่ยจะมีความแรงชัดจัดเต็มแล้วก็มีเรื่องความแรงอะไรบ้างนะคะคุณก็ต้องพยายามทําให้ทุกอย่างนี่ซอฟหรือว่าละมุนนุ่มลงนะคะแล้วความคิดที่ว่าละมุนนุ่มลงเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะเบาบางแล้วก็ทําอะไรทุกอย่างเนี่ยเบาบางลงไปได้นะคะในเรื่องราวของความรักอุ้ยแต่คู่ของคุณดีมากเลยค่ะได้ไพ่สิบเหรียญน,นะคะคู่ของคุณเนี่ยก็จะแบบประมาณว่าจะทําอะไรให้กับคุณได้เยอะแล้วก็จะเหมือนกับว่า เขาจะมีของขวัญพิเศษให้คุณหรือว่ามีเรื่องราวดีๆให้กับคุณที่ค่อนข้างเด่นนะคะคนรกลข้างของคุณก็ค่อนข้างจะมีความเรียกว่าความสุขและความอะไรที่แบบค่อนข้างดีนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลยนะคะไพ่สิบเหลี่ยมีความหมายว่าตัวของคุณและคนรอบข้างเนี่ยเขาจะมอบสิ่งดีๆมาให้คือช่วงนี้เหมือนกับเงินทองเขาก็ดีด้วยนะคะคู่ของคุณเนี่ยเขาก็จะช่วยทําให้แบบ คุณแล้วก็คนรอบข้างนี่จะค่อนข้างดีทําอะไรก็จะรู้สึกว่าเออทุกอย่างจะมีแต่ความสวยงามแล้วก็ทําอะไรก็จะมีความมิ่งมงคลที่ดีนะคะคนรอบข้างของคุณก็จะนําเรื่องดีๆมาให้นะคะนี่แล้วก็ช่วงนี้นะคะสิ่งแวดล้อมเนี่ยช่วงนี้นะคะสิ่งแวดล้อมนี่ก็จะออกแนวแบบ ค่อนข้างจะแบบดีแล้วก็โดดเด่นนะคะแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะทําอะไรก็ตามในเราจะสามารถทํางานเป็นคู่ได้ทําอะไรทุกอย่างได้เป็นคู่นะคะอยู่เคียงข้างกันทําอะไรที่ดีต่อกันนะคะคือเหมือนกับว่าสามารถที่จะมีหุ้นส่วนซึ่งกันและกันแล้วก็ทําเรื่องดีๆได้นะคะช่วงระยาน,นี้นะค่ะคือตัวของคุณเองแล้วก็คนรักของคุณเนี่ยจะเป็นคู่กันได้แล้วก็คือเหมือนกับทําอะไรเนี่ยก็จะแบบคอยชีนช้นําชี้แนะซึ่งกันและกันคิดแล้วก็หาเหตุผลด้วยกัน แล้วก็ทําอะไรทุกอย่างที่เป็นคู่แล้วก็ทุกอย่างมันก็ดีนะคะแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออชีวิตเนี่ยจะเป็นไปได้ค่อนข้างดีแล้วก็มีความโดดเด่นนะคะในเรื่องราวของความรักก็จะเป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีซึ่งกันและกันดูแลเอาใจใส,ส่ซึ่งกันและกันที่ดีและที่สําคัญก็คือว่าจะสามารถคุยกันแล้วก็คุ้นเคยเข้าหากันได้แล้วก็ทุกอย่างนี้มันก็จะโอเคดีแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออความรักของคุณคู่ของคุณเนี่ยก็จะช่วยทําให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเออ เราก็จะแบบทําอะไรทุกอย่างได้ดีแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออชีวิตเนี่ยมันเป็นไปในทิศทางที่ดีได้ดังนั้นนะคะตัวของคุณหรือว่าคู่ของคุณเนี่ยจะต้องพยายามไม่ไม่ไม่ทําอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงหรือทําอะไรที่มันรู้สึกว่าไม่ค่อยดีหรืออะไรเงี้ยคะ่ะคุณก็จะสามารถที่จะพยายามทําอะไรได้หลายๆสิ่งหลายอย่าง,างตัวคุณนะคะดังนั้นเนี่ยตัวคุณก็จะรู้สึกว่าเออเราก็จะแบบพยายามทําอะไรให้มัน ดีแล้วก็รู้สึกว่าเอออะไรหลายๆอย่างที่มันรู้สึกมันแย่ๆหรือว่าทำอะไรที่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะสอดคล้องกับกับตัวคุณหรือว่าคนรักของคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณก็สามารถที่จะผันแปรได้ก็คือคุณจะต้องพยายามทําอะไรด้วยกันคิดด้วยกันทํางานด้วยกันช่วงนี้นะคะจะไปได้ด้วยดีคิดแบบเพื่อนคนรักของคุณดวงดีค่ะช่วงนี้นะอะ่ส่วนคนที่โสดก็มีโอกาสที่จะเจอความรักนะอ่ะแต่เตือนไว้นิดนึง ได้ไพ่หอคอยพังคนรอบข้างค่ะตัวคุณกับแฟนของคุณไม่มีอะไรคนรอบข้างนี่จะทําเรื่องทําราวให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยมันจะแย่มันจะไม่ดีมันจะแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันจะแบบพังทลายมันจะมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นดังนั้นคุณแล้วก็คนรอบข้างนี่ก็ควรที่จะแบบเผาๆาหรือว่าทําอะไรที่มันรู้สึกว่าเออมัน ออกตัวแรงไม่ได้คือระวังมากเลยแล้วคนรอบข้างก็จะทําให้คุณกับแฟนของคุณเนี่ยทะเลาะก,กันหรือว่าคนกลักนะคะแล้วก็ทําให้รู้สึกว่าเออชีวิตมันไม่มีความสุขเลยมันพอคนรอบข้างสิ่งแวดล้อมไม่ดีแล้วก็ทําให้คุณทะเลาะก,กันเนี่ยมันก็จะทําให้ตัวของคุณแล้วก็คู่ของคุณเนี่ยเกิดความเกิดสิ่งที่ไม่ดีเข้าหากันแล้วก็ทําเรื่องไม่ดีใส่กันแล้วก็จะรู้สึกว่าเออความรักของเราเนี่ยเป็นอะไรที่แบบแย yeah ่นะไม่ดีนะแล้วเราจะรู้สึกว่าเออความรักของเราเนี่ย มันก็จะผันแปรไปก็คือแบบมันจะทําอะไรให้ไม่ดีอะไรอย่างงี้ค่ะดังนั้นคุณก็ต้องพยายามระมัดระวังตัวแล้วก็พยายามทําเรื่องที่ไม่ดีน้อยลงแล้วทุกอย่างมันก็จะปังค่ะคือคุณต้องพยายามทําให้มันดีขึ้นทุกอย่างมันเจิดจัดแล้วก็ทุกอย่างมันก็โอเคดีนะคะในเรื่องราวของความรักดังนั้นเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่าเอ้ยในเรื่องราวของแบบความรักนี่มันก็จะแบบทาให้แบบมัน มันแปลเปลี่ยนไปในทิศทางที่บวกแล้วก็ดีนะคะดังนั้นคุณกับคนกลักเนี่ยก็ควรที่จะแบบทําอะไรให้เกิดขึ้นแล้วก็มีเรื่องที่ดีๆแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออทุกอย่างมันก็จะเป็นอะไรที่ดีได้ดังนั้นนะคะตัวคุณนะคะคุณก็ควรที่จะแบบพยายามแบบทําอะไรให้มันแบบเจอจลัดแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออ ทุกอย่างมันโอเคดังนั้นต้องเรามัดระวังคนรอบข้างจะทําให้ความรักของคุณปวดหัวค่ะอ่าแต่บทสรุปนะคะเรื่องราวความเครียดไพ่อันนี้อาจจะรุนแรงไปนิดนึงนะคะอ่าแต่ว่าบทสรุปนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องราวของการทะเลาะบ,บอกแววงความไม่เข้าใจกันเราก็จะคืนดีกันแล้วก็จะมีเรื่องราวที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเออมันมีเรื่องราวที่ดีแล้วก็มีสันติสุขที่ดีเกิดขึ้น แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเอออะไรที่มันยุ่งยากอะไรที่มันไม่เข้าใจกันอะไรที่มันแย่ๆเนี่ยก็จะสามารถคืนกลับได้นะคะแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออทุกอย่างที่มันแย่ทุกอย่างที่มันไม่ดีทุกอย่างที่มันแบบเออมันแบบมันอย่างงู้นอย่างนี้ค่ะมันก็จะทําให้คุณเนี่ยแปลเปลี่ยนไปค่อนข้างอยู่ในทิศทางที่บวกแล้วก็ทําให้ทิศทางของคุณเนี่ยเป็นไปในทางที่บวกได้คือแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็ แฟนของคุณคนกลางของคุณการเงินการทองจะดีมากดีโลดเลยค่ะคือการเงินการทองเนี่ยจะดีโลดแบบดีเลิศประเสริฐสีแล้วก็แบบมีอะไรที่แบบโดดเด่นมากมายไก่กองเข้ามาเลยนะคะดังนั้นเนี่ยก็ขอบอกได้เลยว่าบทสรุปของเดือนพฤษภาคมของเดือนเมษา,นะายนเนี่ยรถเลอเพอร์เฟกเลยค่ะนะคะเดือนเมษายนเนี่ยทุกอย่างมันก็จะแบบเพอร์เฟกเลยนะคะกับเรื่องราว ความรักของคุณบทสรุปนะคะถึงแม้จะทะเลาะเบาแวงถึงแม้จะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทุกอย่างมันโอเคอย่าลืมกดติดตามนะคะคลิปของเทพพิดาพยากรณ์นะคะเดี๋ยวจะมีเรื่องราวดีๆมาฝากทุกคนนะคะก็ขอให้ติดตามคลิปนะคะแล้วเราก็จะมีแบบเรื่องดีๆมาฝากนะคะแล้วก็เออจะมีแบบคลิปต่างๆลงค่อนข้างเยอะค่ะก็เข้าไปดูได้นะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็มีความสุขค่ะ